สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ คลิปนี้จะมาเก็บพริกนะจ๊ะรอให้สุกพร้อมกันก็คงจะบ่สุกหรอกค่ะ เคยเก็บไปแล้วสองครั้งนะคะ สุกนิดหน่อยเนาะ ตอนแรกว่าจะรอให้เขาสุกเยอะๆแล้วจะเก็บให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ พอดี หนาวแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า คงจะรอไม่ไหวเนาะ กลัวหน่วยเขาร้ายนะจ๊ะ ก็เลยมาเก็บสะดอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ อากาศก็เย็นเย็นกลางคืนนะจ๊ะ เพราะตอนเช้ามา ไอ ไอความเย็นนะคะบนหลังคารถ แบบว่า เก้าองศาแบบนี้นะคะ ก็เลย เก็บซะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเก็บไปเรื่อยๆเนาะ เห็น เมียเก่าสามีบอกว่าสุกแล้วจะมาช่วยเก็บค่ะ เดี๋ยว จะชวนนางออกมาเก็บนะคะเพื่อนๆจ๋านางก็ชอบกินพริกกันจ้ะ นางเป็นคนฝรั่งเศสค่ะแต่ว่า อยู่เกาะนู้นเนาะอยู่เกาะไกลๆจ้ะนางเป็นคนผิวสีค่ะ กินพริกเก่งเหมือนกันจ้ะ แต่ก็ไม่เท่าที่ไทยเราจ้ะ ประมาณว่านางอยากได้อารมณ์ในการเก็บพริกสดๆประมาณนั้นนะคะ ก็เลย นางบอกว่า พริกสุกแล้วให้บอกนะจะมาช่วยเก็บ <laughs> เดี๋ยวจะชวนนางออกมาเก็บนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าให้เพื่อนๆดูเนาะ เมียเก่ากับเมียใหม่ค่ะ ดกไหมคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ปูไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เก็บแต่หน่วยสุกเนาะค่ะ ก็จะเก็บต้นไหนก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะขออนุญาตเปลี่ยนมุมค่ะ ดกไหมคะเพื่อนๆจ๋า อากาศก็หนาวมาแล้ว เสียดายจังเลยค่ะ ปลูกช้านะคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่า มีอยู่ช่วงแรกๆนะคะฝนตกสองเดือนเกือบ เกือบแทบทุกวันเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ กับว่าสามารถเอาออกมาได้เนาะ จนแล้วจนรอดนะคะผ่านไปสองเดือนฝนก็เริ่มซานะคะ ก็เลยเอาออกมาปลูกเนาะ อันนี้ก็ถือว่า ปลูกรุ่นแรกค่ะ ก็ได้ขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนที่ปลูกรุ่นหลังก็คือ คลิปที่แล้วนะคะ ให้ดูเนาะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าค่ะ เป็นพริกช่อซะด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ดูค่ะ เป็นพริกช่อนี่ค่ะ พริกช่อนะคะ ต้นจะน้อยๆแต่ว่าดกค่ะ นี่ค่ะ ดอกเต็มเลยค่ะ คุณผู้ชมจ๋า ภาวนาว่าให้เขารอดนะคะ อย่างน้อยก็เก็บอันเขียวกินก็ยังดีเนาะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมเอ่ย ดูกิ่งก้านสาขาเขาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ดินกับฝรั่งเศสแถวบ้านปูอยู่เนี่ยค่ะ ดินดีดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เวลาเขาไถดินดำปึ๊ดเลยค่ะ ตอนมาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เวลาขับรถผ่านไร่ที่เขาไถฮุดนะคะ ที่เขาไถฮุดเนาะ ร้องอู้อู้อย่างนี้แหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นดินดำขนาดนี้เนาะ บ้านเราก็ไม่เป็นแบบนี้เนาะ ก็เลยรู้สึกว่า เขายังความ ความอุดมสมบูรณ์ความ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ คือ ดินเขายังสมบูรณ์อยู่เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อาจจะเป็นเพราะเขาปลูกพืชหลายอย่างหมุนเวียนมั้งคะ อย่างพวกปูปลูก อย่างพวกปูปลูก ไร่นี้ใช่ไหมคะ ไร่นี้ก็จะเป็นถั่วถั่วเหลืองถั่วแระนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ถั่วเหลืองนั่นแหละค่ะ แล้วปีถัดไปก็จะสลับนะคะ คุณผู้ชมค่ะ สลับเป็นข้าวโพดมั่งเป็น ถั่วเหลืองมั่งเป็น มันฝรั่งบ้างนะคะ แล้ว ที่ตรงเนี้ยปูก็สลับนะคะ ปูที่ปูปลูกพริกนะ ปีก่อนปูปลูกมุมนู้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มุมนู้นเนาะ แล้วปีก่อนนู้นปลูกตรงนั้นค่ะ ก่อนๆค่ะ แล้วนี่ นี่ปลูกตรงนี้ค่ะ ปีนี้เนาะ จะเก็บยังไงเอ่ย นี่ค่ะ จะเก็บไปไว้พันเขาน้ำแหละจ้ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าที่ที่ได้เก็บอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ คือ ให้สามีเพื่อนเพาะให้นะจ๊ะ เขามีเขามีเฮาเนาะเขามีแซจ้ะ เขาเพาะโตเร็วๆค่ะ ส่วนเล็กๆพริกพริกช่อน่ะ ปูเพาะเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเพาะเองจะไม่ทันกินค่ะ อู้ดูพริกหักทำไมถึงหักล่ะคะเนี่ย เสียดายเนาะ คุณผู้ชมค่ะ พามาชมไร่พริกนะคะ อันนี้เก็บลูกแดงแล้วมาค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้นี่จ้ะ กิ่งนี่หักเนาะสงสัยจะนักเกินนะคะ เขานักเกินต้นเขาเอ็นเอ็นนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ เห็นไหมคะ พริก สะใภ้ฝรั่งเศสจ้า เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เก็บหน่วยแดงไปแล้วค่ะ ต้นนี้เนาะ เยอะพอสมควรจ้ะ นั่นค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ พริกสดๆจากไร่ค่ะ ของสะใภ้ฝรั่งเศสบายเมียฝรั่งชนบทจ้า ได้หนึ่งถาดใหญ่เนาะ เก็บเฉพาะหน่วยสุกกับหน่วยหามนะจ๊ะ ก็ยังเหลืออีกค่ะ แต่กลัวกินบ่ทันเนาะ ปุ๊กก็เอาไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ให้เขาสุกนิดนึงนะจ๊ะ แต่ก็ยังบ่มั่นใจนะคะ กับอากาศเนาะ อาจจะเก็บทั้งเขียวๆแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า